วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณบ่ายโมงยี่สิบนาฬิกา เกิดเหตุแผ่นดินไหวในประเทศไทย ขณะนั้นฉันกำลังอยู่บนท้องถนน ย่านอนุสาวรีย์ชัย มุ่งหน้าสู่ถนนพญาไท ตอนนั้น เราติดอยู่ตรงทางโค้งจะเข้าเส้นถนนพญาไท รู้สึกเวียนหัว รถสั่นโยกพอประมาณ ฉันหันไปถามแฟนว่า ทำไมรถสั่น เหมือนมีอะไรเคลื่อนไหวอยู่ใต้แผ่นดิน สักพัก เราเห็นมอเตอร์ไซค์ขับย้อนออกมา และชี้มือชี้ไม้บอก กับรถมอเตอร์ไซค์ที่กำลังจะมุ่งหน้าถนนพญาไท แล้วโบกมือให้ถอยออกไป อย่าเข้ามาในถนนนี้ เราเปิดกระจกถามมอเตอร์ไซค์ที่คุยกันว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมรถติด คนขับรถมอเตอร์ไซค์บอกว่าให้ถอยรถออกไปตึกข้างหน้าเหมือนจะถล่ม ทุกคนในละแวกนั้นก็กุลีกุจอหันหัวรถออก จาก ถนนเส้นนี้ ซึ่งก็ใช้เวลา โยกรถออกมาพอสมควร เพราะช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่รถติด และมีรถหวอแล่นไปมา จากนั้นแฟนเราก็คิดว่าจะกลับบ้านเส้นทางไหนดี ที่จะอยู่บนถนนโล่งๆ ไม่ได้วิ่งใต้ทางด่วน หรือ มีสะพานอะไรอยู่บนหัว วันนั้นรถติดมากๆ กว่าจะถึงบ้านก็หลายชั่วโมง ในวันนั้นหลายคนที่อยู่กรุงเทพก็คงไม่ต่างจากเรา ที่กว่าจะกลับถึงบ้านได้หลายชั่วโมง สำหรับทุกคนที่กำลังเผชิญกับความลำบากจากเหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้ เราขอส่งกำลังใจและพลังบวกไปยังทุกคนที่ได้รับผลกระทบ ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้